บางคนอ่ะพอผมถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่กล้ามาทำออนไลน์หรือแบบว่าทำตามที่เขาอยากทำบางทีเขาให้ตอบมาเป็นอะไรแบบนี้เรารู้สึกเหมือนกับเรากำลังว่ายน้ำอยู่และเรามองไม่เห็นฝั่งที่เราจะไป
ค่ะ
แต่ฝั่งที่เราว่ายมา เราก็กลับไปไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราลอยเคว้งคว้างอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เลยทำให้คนรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันทำอยู่มันจะใช่หรือเปล่ามันจะ work ไหมมันจะได้ผลไหมส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาจะ มาว่าเราหรือมาดูถูกเราในสิ่งที่เราสอนส่วนใหญ่จะเป็นคนในวงการเราครับพี่พลอยเข้ามาหาผมเพราะว่าอยากที่จะทำคอร์สเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากถามพี่พลอยหน่อยครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆที่เขาอยากที่จะทำคอร์สเรียนเหมือนกันนะครับอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่พลอยอยากเข้ามาทำคอร์สเรียนครับผม
เพราะว่าเหมือนเรามีประสบการณ์บางเรื่องอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเอาประสบการณ์ที่เราเจออะค่ะมาช่วยคนอื่นค่ะก็เลยอยากมา
ก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องความรัก
ใช่ค่ะประสบการณ์ด้านความรักค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงต้องเป็นคอร์สเรียนนะครับผม
เพราะรู้สึกว่ามันจะได้แบบช่วยคนได้จริงอะค่ะเพราะว่าคือเราอะเจอพวกความรักมาหลายรูปแบบมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะช่วยใคร สักคนนะคะให้แบบว่าเขาเจอความรักที่ดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องเจ็บหรือว่าผิดหวังกับความรักอีกอะค่ะเขาคิดว่ามัน มีประโยชน์อะค่ะ
อันนี้พี่ขอจะตื่นกล้องนิดนึงเพราะว่าจริงๆตอนที่แบบอัดคลิปกันเนี่ยคือแบบเป็นอีกคนหนึ่งเลยคือแบบร่าเริงมากใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็ร่าเริงอยู่
<laughs> โอเคครับทีเนี้ยครับ ก็เหมือนกับว่าพี่พลอยทุกวันนี้คือเรามีความรักที่แบบสมบูรณ์แบบละ
อ่าเราเป็นความรักที่เท่าเทียมนะคะ
ก็เลยเหมือนอยากที่จะออกมาแบ่งปันเรื่องนี้กับเพื่อนๆใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยครับพี่พลอยคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ที่เขาจะมาทำคอร์สเรียนนะครับทั้งที่บางทีเขาอาจจะมีความรู้แบบเราประสบการณ์แบบเราใช่ไหมครับแต่เขาไม่กล้ามาทำเพราะอะไรครับ
ค่ะ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง
แล้วจากที่เราเรียนกันนะครับพี่พลอยคิดว่าเราต้องแก้เรื่องนี้ยังไงครับ
ก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะอะไรที่เราคิดว่าเราสามารถช่วยคนได้หรือว่าอะไรที่เรามีประสบการณ์แล้วเราสามารถที่จะ แบ่งปันความรู้อันนั้นนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ค่ะออกมาทำเถอะค่ะ
เพราะเหมือนจริงๆแล้วเหมือนที่เราคุยกันตอนเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำออนไลน์ครับ ผมไม่รู้พี่พลอยรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าแต่ ผมอะรู้สึกแบบนี้ก่อนก็คือว่าเรารู้สึกเหมือนกับเรากำลังว่ายน้ำอยู่และเรามองไม่เห็นฝั่งที่เราจะไป
ค่ะ
แต่ฝั่งที่เราว่ายมา เราก็กลับไปไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับเราลอยเคว้งคว้างอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เลยทำให้คนรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันทำอยู่มันจะใช่หรือเปล่ามันจะ work ไหมมันจะได้ผลไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะว่ายไปเถอะค่ะแค่เรามีเป้าหมายของตัวเองแล้วก็ตามเส้นทางของเราไปค่ะสักวันเดี๋ยวเราก็จะถึงเป้าหมายของเราเอง
โอ้โหพูดดีมากครับ อืมทีเนี้ยครับ บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองครับเป็นคนที่แบบเป็นเขาเรียกครับเป็นแม่บ้านคือตัวเขาเองอาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานหลัก
ค่ะ
เออเรื่องนี้ผมไม่ค่อยพูดถึงนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าพอเขาจะมาทำออนไลน์อะเขาไม่มั่นใจ เพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ใช่แบบคนที่ทำงานเป็นหลักอะครับ
ค่ะ
แล้วพี่พลอยอยากจะให้กำลังใจเขาตรงนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะทำคิดซะว่าเรามา หาอะไรทำที่เราอยากจะทำอะค่ะแล้วก็ช่วยคนได้อะทำเพิ่มไปจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยแล้วก็เราทำแล้วเรามีความสุขก็ทำไปเลยค่ะ
อืม แล้วเหมือนที่มาเรียนกับผมตั้งแต่แรกสุดจนถึงวันนี้ครับผมรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
รู้สึกดีมากค่ะเพราะว่าเหมือนจริงๆอะพออยากทำอยากจะออกมาสร้างตัวตนอยากจะทำพวกแบบเนี้ยนานแล้วแต่คือเหมือน ก็อย่างที่เควินบอกอะว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำแล้วอยู่กลางน้ำใช่ไหมคะแล้วไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออพอมาเจอเควินก็เลยรู้สึกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเกาะเรือลำนี้ไป
อืม
<laughs> เราจะต้องไปให้ถึงฝั่งแล้วไปให้ถึงเป้าหมายเราให้ได้
แต่จริงๆเหมือนที่ผมบอกพี่พลอยก็คือว่าพี่พลอยเป็นคนที่มี character บางอย่างที่แบบน่าสนใจถูกไหมครับแล้วก็จริงๆคือหน้าตาหรือบุคลิกพี่พลอยอะคือแบบเนี้ย
ค่ะ
มันมีโอกาสที่คนจะเข้ามาดูอะไรต่างๆอยู่แล้วแล้วด้วยตัวเรื่องด้วยอะไรต่างๆก็ตามคือ แบบ บอกทุกคนได้เลยว่าคนคนนี้ผมบอกทุกคนได้ว่าคนคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่แบบจะไวรัลได้เลยครับ
ได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ <laughs> ติดตามพลอยได้นะ
อืม ติดอ่ะถ้าสมมติเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนะครับแต่ว่าถ้าอยากติดตามพี่พลอยติดตามช่องทางไหนครับ
ว่าพลอยจะทำ TikTok ใช่ไหมคะแล้วก็จะทำในเพจ Facebook ด้วยค่ะก็จะเป็นเพจAngel Ploy นะคะ Light of Healing ก็คือจะเป็นการ healing เกี่ยวกับ ด้านความรักแล้วก็การที่เรารักตัวเองแล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จกับรักแท้รักที่เราไม่ต้องไปโหยหาหรือว่าไปต้องไปวิ่งไล่ตามใครอะค่ะ
อืม โอ้นี่ผมว่าพูดไปนี่โดนหลายคนเลย <laughs> เพราะ
ค่ะก็ใครที่อยากเจอความรักดีๆนะคะเข้ามาเจอเพจพลอยได้เลย
อืม อืมครับผม
ค่ะ
ทีนี้ครับอยากถามพี่พลอยว่าแบบ จริงๆแล้วครับก็มีคนที่สอนเกี่ยวกับเรื่องแนวการสร้างตัวตนการทำคอร์สหลายคนใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อะไรคือเหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนกับผมอะครับผมตอนนั้น
ถูกชะตา <laughs> อ่ะ
<laughs> ยังไงครับ
ก็คิดว่าเหมือนก็คือตอนนั้นนะพลอยก็คิดว่าอยากเรียนนานแล้วแหละแต่ว่าเหมือน เออ น่าจะเป็นแบบเควินเข้ามาบ่อยมาก <laughs> หมายถึงว่าเปิดทีไรก็เจอแต่เควินเปิดทีไรก็เจอเควินอะไรรู้สึก
อันนี้ดีหรือไม่ดีครับอย่างนี้
<laughs> ดีดี
อ๋อดี
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอเคสงสัยแบบว่าข้างบนเขาส่งมาให้เราอะว่าต้องมาเรียนกับคนนี้แล้วก็ ได้เรียนก็โอเคมากค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเรียนแล้วเป็นกันเองอะแล้วทำให้เรารู้สึกแบบเรามีอะไรข้อสงสัยอะไรเราสามารถถามได้เลยค่ะ
อืม
โอเคมาก
แล้วทีเนี้ยครับคิดว่าในอนาคตหลังจากที่เราทำตรงนี้ไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าเราจะสามารถที่จะเป็นผู้นำแสงสว่างให้กับทุกคนได้นะคะใครที่แบบ
อืม
มีปัญหาหรือว่าเจอด้านมืดของตัวเองอะเราอยากที่จะออกมาเป็นแสงสว่างให้ทุกคนแล้วก็สร้างทีมแสงสว่างอะให้ทุกคนนะคะไปส่งต่อแสงสว่างให้คนอื่นต่อไป
จริงๆอะครับผมบอกทุกคนได้เลยว่าตลอดที่เรา coaching กันเนี่ยนะครับพี่พลอยพูดเรื่องนี้บ่อยมากคือมันแปลว่า มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันออกมาจาก ความรู้สึกข้างในเราจริงๆอะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ ไอการที่เราออกมาแบ่งปันความรู้ มันตอบโจทย์มากๆที่เราจะได้เพราะทุกวันที่เราให้ความรู้คนมันคือการที่เราได้แบบช่วยเขาทำให้เขาดีขึ้นในบางแง่มุมตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ครับบางคนเขาอาจจะบอกว่าเขาอ่ะไม่ค่อยกล้าพูดหน้ากล้องด้วยครับ
ค่ะ
แล้วจากที่พี่พลอยเรียนรู้ไปคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะคิดซะว่า
เขาควรทำยังไง อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
หน้ากล้องเราเนี่ยคือเพื่อนของเราคนหนึ่งอะค่ะที่เราอยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะช่วยเขา อะคุยกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนของเราคนหนึ่งอะค่ะแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เขาสอนเขาอะไรเงี้ยเห็นแบบว่าอะไรที่เราผ่านมาแล้วแล้วเราสามารถช่วยเขาได้อะค่ะเราก็พูดกับกล้องเนี่ยเหมือนเป็นคนคนหนึ่งอะค่ะนั่นแหละ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วนอกจากที่เรื่องความมั่นใจหรือเรื่อง ความอายกล้องเนี่ยครับมีอะไรอีกบ้างที่พี่พลอยรู้สึกว่า มันคือสิ่งที่ทำให้คนเขาไม่กล้ามาเริ่มทำสักทีทั้งที่บางทีเขาก็มีความรู้ดีๆแบบเนี้ยครับผม
ไม่มั่นใจว่าจะสอนคนได้หรือว่ากลัวว่าสิ่งที่เราทำไปอะ มันจะโอเคไหมสำหรับคนอื่น หมายถึงว่า อะเราสอนไปอะแล้วคนอื่นเขาจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยคิดมาก
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วครับส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาจะ มาว่าเราหรือมาดูถูกเราในสิ่งที่เราสอนส่วนใหญ่จะเป็นคนในวงการเราอะครับนึกหนึ่งอ่ะเช่น
หมายถึงว่าคนใกล้ตัวเหรอคะ
อ่ะใช่ครับผม
ค่ะ
ซึ่งคนผมเข้าใจครับ <laughs> แล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วคนนอกบางทีเขามองเราคนละแบบด้วยซ้ำคือบางทีครับคนใกล้ตัวเราอะต่อให้เราดีเรื่องนั้นแค่ไหน
ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกเฉยๆหรือมันคนในวงการเดียวเราอาจเสี่ยวเช่นสมมตินะครับสมมติเราทำอสังหาคนในวงการอสังหา ต่อให้เราดีแค่ไหนเขาก็มองเราว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็จะแบบบางคนมีนะครับที่บอกว่าคนในวงการเดียวกันมาจับจ้องว่า เก่งแล้วเหรอมาสอนคนอื่นเนี่ยครับแบบว่ารู้มากขนาดนั้นเลยเหรอคือสุดท้ายอะครับ คนที่เขาเป็นฐานแฟนเราจริงๆเขาไม่แคร์สิ่งนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาเข้ามาเพราะเขาต้องการที่จะได้คำตอบอะไรบางอย่างจากเราอะครับผม เพราะฉะนั้นมันไม่สำคัญด้วยซ้ำคือผมคิดว่าเราไม่สามารถเลิกแคร์ได้ครับผมแต่มันสำคัญว่าเราแคร์ใครมากกว่าเราจะแคร์คนที่อยากได้ความช่วยเหลือจากเราหรือแคร์คนที่เขา ไม่โอเคเราตั้งแต่แรกเลยนะครับผมจากที่เรียนกับผมไปครับมี คอนเซปต์ไหนบ้างหรือเรื่องไหนบ้างที่ทำให้รู้สึกแบบเหมือนกับเอ๊ะเราไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความเข้าใจใหม่อะไรบางอย่างครับผม
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะแบบว่าอุ๊ยแบบว่าน้องเควินสอนดีมากแล้วก็แบบ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไม่กักความลับไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่กักแบบว่าไม่กักความรู้ แบบว่าให้อัดเต็มมาอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะหรือว่าแบบบทเรียนอะเยอะเยอะจริงๆค่ะแล้วก็เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากค่ะ
อืม เหมือนตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเรียนกันก็คือวิธีการทำคอร์สเรียนซึ่งคือถ้าเป็นปกติ จะทำคอร์สเรียนก็แค่แบบว่าเอาไปเตรียมเนื้อหามาแต่ว่าจริงๆผมมีวิธีการมากกว่านั้นว่าเราจะแบบเข้าใจคนที่เราจะสอนทั้งหมดยังไงมีกี่วิธีทำยังไงให้คนรู้สึกคุ้มค่ามากกว่าคนอื่นอะไรพวกนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบสอนเทคนิคว่าเอ้ยถ้าเราทำคอร์สไปแล้วอะแล้วเราควรจะทำแบบไหนที่แบบว่าให้ลูกค้าอยากซื้อกับเรา
อืม อืม
<laughs> ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับวิธีการนั้น
work มากค่ะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังแบบว่าติดติดอยู่เนาะหรือว่าคิดเยอะอยู่นะคะก็ลองตัดสินใจเปิดใจดูนะคะ
อืม แล้วทีนี้ครับบางคนเขาถามว่าเฮ้ยการลงเรียนเจอตัวแน่นอนมันก็ราคาเป็นหลักหมื่นถูกไหมครับผม
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับผมพี่มองยังไงครับผม
ถ้าพี่มองใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราจะทำแล้วเราจะจริงจังจริงๆอะยังไงก็คุ้มเพราะว่ายังไงสิ่งที่เราได้กลับมาก็เกินค่าคอร์สที่เราเรียนอยู่แล้วค่ะและถามใจตัวเองก่อนว่า จะจริงจังหรือเปล่าหรือว่า
อันนี้สำคัญ
ใช่เพราะว่าถ้าเราแบบแค่จะทำเล่นๆก็เรียนรู้ธรรมดาก็ได้แต่ถ้าเราคิดว่าถึงเวลาแล้วที่อยากจะทำคอร์สจริงๆก็ลงเลยค่ะ
อืมขอบคุณครับคือเหมือนจริงๆถ้าสมมติเราจะเปิดร้านอะไรบางอย่างเราไปซื้อแฟรนไชส์ครับ มันก็ราคามากกว่านี้อยู่แล้วนึกว่าถ้าเราจะเปิดร้านเปิดสาขาอะไรต่าง